ฮัลโหล สบายดี สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ เราจิมาทำการแกล้งใบบุญกัน แต่แกล้งแบบน่ารักนะครับ ไม่ได้แกล้งแบบอ่า ให้เขาตกใจอะไรเลย หรือว่าตกใจดีวะ แต่ก็แกล้งแบบน่ารักแหละ การแกล้งของผมก็คือ นี่ครับ จะเอาขี้มินหม้อเนาะมาป้ายหน้า พูดไทยหรือพูดลาวดีเนี่ย เอาขี้มินหม้อมาป้ายหน้ามามาแป้นหน้าเนาะ <laughs> ใบบุญจะจะจือพอได้บ่ เป็นหมี หมีแพนด้าทุกคน ลงลงทุนลงทุนเฮ็ดคลิปอัน น่าฮักน่าฮักให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ อย่าดราม่าเด้อทุกคน เฮาหยอกลิ้น ทุกคน มากัน เราจะขึ้นไปหาใบบุญกันใบบุญอยู่ต้นไม้พุ่นเนาะ เราเอาอัน มัดไว้กับต้นไม้เนาะ น่ากลัวไหมครับ คืออันนี้คือแว่นกันแดด แว่นกันแดดที่ออกใหม่ ใบบุญ จำได้ ใบบุญบ่ย้านพ่อบ่ ใบบุญบ่ย้านติ อ๋ออันนั้นไม่ได้ใช่โอเค ใบบุญบ่ย้านพ่อบ่ ฮะ ใบบุญบ่ย้านพ่อบ่ ฮะ เอา เอามาแต้มหน้าใบบุญต่อ เดี๋ยวพ่อเอาหม้อมาแล้ว น่ารักไหม น่ารักเหมือนพ่อเลย <laughs> อย่าดราม่านะครับทุกคนเล่นสนุกเฉยๆ <laughs> ใบบุญมาโซน่า เอฟ ซี ดูหน่อยใบบุญ ใบบุญมาโซน่า เอฟ ซี มึงดูเอามาอันนี้นะฟาบิกนะฟาบิกเอามาเอามาฟาบิก เอามาฟาบิกพอนี่ ทุกคน ทุกคน ใบบุญไก่อยู่ในกล้องนั่นนะ ใบบุญ ไอ้ไก่อยู่ในกล้องอะนะ ฮะ ใช่นะใบบุญไหม โอ้ยคนรถขับไม่ได้ โอ้ย ใบบุญอยากนอนหรือยังมามานอนไหม มาเอาใบบุญนอนก่อนทุกคน มาเอาใบบุญนอนก่อนนอนไหม ใบบุญนอนไหมอืมมา นอนไหมอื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 ม อืมอืมอืม อืมอืม อืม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  ยังสงสัย ใบบุญมานอนไหม เป็นหน้าใบบุญก็พอแล้วตลก เอาใบบุญ อย่าไปกวน มามาบายบาย เอฟ ซี ก่อน ทุกคน พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยว พาใบบุญไปล้างหน้าก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วมา เอฟ ซี ใบบุญมา เอฟ ซี บ๊ายบาย เอฟ ซี เลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย